สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้าที่เขามารับชมแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะมื้อนี้แอดก็นำแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะมาแบ่งปันอีกเช่นเคยเนาะจ้าแนวทางมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้าเนาะทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเนาะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะจ้าผิดพลาดประการใดแอดกกราบขอโทษขออภัยเนาะเอากลับมาเบิ่งผลวันที่ยี่สิบเก้าเนาะจ้าแนวทางกะ ที่เขาเนาะแนวทางนิเคอิเนาะจ้าผลที่ออกนิเคอิเช้าหกสี่เก้ากับหนึ่งสาม หกสี่เก้า สี่เก้าเข้าเด่นเก้าวิ่งรูดเนาะจ้าส่วนตัวเจาะเฮากับบ่มีเนาะกะหลุดไปเนาะจ้าเขาเฉพาะ เด่นเก้าเนาะเด่นเก้าวิ่งรูดถ้ารูดเก้าก็ได้เนาะจ้าส่วนตารางวันก็มาเนาะจ้ะเนาะมาสี่ ส่วนหนึ่งสามหนึ่งสามบ่มีเนาะจ้ะกะหลุดไปตารางวันมาหนึ่งเนาะ ส่วนนิเคบายสามเก้าสอง สามเก้าสองเข้าเด่นวิ่งรูดอีกรอบเนาะจ้ะเข้าตัวเจาะตัวเน้นตรงๆเนาะจ้ะเก้าสองเนาะ เก้าสองส่วนเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์นี่บ่มีเนาะจ้ะกะหลุดไปเนาะส่วนตารางวันสองกะมาเนาะจ้ะ กะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ยังตามแนวทางอยู่เนาะจ้ะนิเคอิเช้าบ่ายเนาะมาในรอบบ่ายเนาะจ้ะเก้าสองตรงๆมาตัวเน้นเนาะจ้ะได้เด่นเก้าวิ่งรูดเนาะถ้ารูดเก้ามาสองรอบเนาะจ้ะรอบเช้ารอบบ่ายเนาะได้สี่เก้ากับเก้าสองตรงๆเนาะจ้ะ กะรอบหน้ากะวิเคราะห์พิจารณาอีกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากับปังปังปุริเยกันขอให้มีโชคมีลาภกันทุกๆคนที่เขามารับชมเนาะจ้ะเอากลับมาเบิ่งแนวทางวันที่สามสิบต่อเนาะ วันที่สามสิบ วันที่สามสิบแอดให้เด่นที่ ศูนย์เก้าวิ่งรูดส่วนตารางวัน สี่ เจ็ดหนึ่งแปดสามารถจับสองตัวสามตัวน้ำไปรูดไปวิ่งได้เนาะส่วนในตารางวันเนาะ ส่วนตัวเจาะก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด เก้าก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก สองตัวอย่าลืมไปกลับเด้อจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ ไปกลับทุกครั้ง ส่วนตัวเน้น ศูนย์สาม ศูนย์แปด เก้าศูนย์ เก้าหก ถ้ามักถ้าชอบก็จดได้แคปได้นะจ๊ะเอาไปใส่เป็นแนวทางเนาะไปเปรียบเทียบวิเคราะห์วิจารณาเบิ่งเอาเนาะจ้าก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไป สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆเนาะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ